มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ สาขาหนึ่งนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ วันนี้มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios นะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ สวยเลยนะคะอ่ะตัวนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวที่พาไปชมชม รอบคันกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ดูในส่วนของตาไฟนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ค่ะ ส่วนตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ออกแบบมาใหม่แล้วนะคะ สวยเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ยางยังใหม่ๆเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ฟิล์มนะคะ ติดมาให้รอบคันแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ ห้าพัน ค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ให้ชมนะคะ ฝาไฟนะคะ สวยค่ะ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ ของเราได้มานะคะ คัดสรรเกรด เอ คุณภาพนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักนะคะ จมน้ำนะคะ ไม่มีเลยนะคะ อันนี้รถได้มาสภาพเดิมๆนะคะ นะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ เราการันตีเลยนะคะ ของเรารถคัดสรรเกรดคุณภาพนะคะ เดี๋ยวพาดูภายในกัน ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ พวงมาลัยก็จะออกทรงสปอร์ตนะคะ เป็นพวง สามก้านนะคะ ตัวนี้จะได้เครื่องเล่นนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เครื่อง ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของ เกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ Auto นะคะ ในส่วนของเบาะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ มาดูกันค่ะ เครื่องเดิมๆนะคะ สวยเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ นะคะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ยังใหม่ๆเลยนะคะ ใช้อีกได้นานเลยนะคะ รถนี่สวยเลยนะคะมาในส่วนของ คานนะคะ ก็จะเป็นคานเดิมๆนะคะ คานแท้คานเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะนะ ให้ดูเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ดูรอบๆเลยนะคะว่ารถของเราสวยนะคะ คัดคุณภาพจริงๆนะคะคุณลูกค้า ไว้ใจได้เลยค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ค่ะ ดูได้นะคะ จาก น็อตนะคะ ไม่มีการขยับเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ พาชมตัวรถรอบๆคัน แล้วก็ภายในแล้วก็ห้องเครื่องแล้วนะคะ ค่ะ ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ เข้ามาชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์รถยนต์มือสองนะคะ มีสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ส่วนสาขาที่สองค่ะ อยู่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ถัดมาประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ ก็จะเจอนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้นะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ